ไม่มีใครอยากบอกคุณความจริงเกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่งหลังอายุ 40 ปี และความจริงนั้นเรียบง่ายมาก คุณมีเวลาน้อยลง คุณมีสิ่งที่จะเสียมากขึ้น และกฎที่ใช้ได้ผลกับคนอายุ 25 ปีจะทำลายคุณได้ อุตสาหกรรมการเงินขายคำแนะนำแบบเดียวกันให้คุณทุกวัย บอกให้คุณเสี่ยง ไล่ล่าผลตอบแทน และมองหาของชิ้นใหญ่ชิ้นต่อไป สิ่งที่พวกเขาไม่เคยพูดถึงคือ คนอายุ 45 ปีที่พอร์ตหายไป 50%ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เดียวกับคนอายุ 25 ปีที่พอร์ตหาย 50%คณิตศาสตร์มันเปลี่ยนไปหมด เวลาฟื้นตัวลากยาวเป็นหลายสิบปีที่คุณไม่มี และบาดแผลทางจิตใจก็หนักกว่า เมื่อคุณมองเห็นวัยเกษียณอยู่ตรงหน้า การรวยหลัง 40 ต้องการแนวทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะคุณด้อยความสามารถ และไม่ใช่เพราะโอกาสหมดไป แต่เพราะตัวเลขของเวลาเปลี่ยนทุกอย่างเกี่ยวกับวิธีที่คุณควรเล่นเกมนี้ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือสิ่งนี้ หยุดพยายามฉลาดล้ำ และเริ่มพยายามอย่างโง่ ฟังดูเหมือนกันแต่ไม่เหมือน และการเข้าใจความต่างนี้อาจเป็นบทเรียนการเงินที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณ คณิตศาสตร์พื้นฐานคือจุดที่แผนการเงินของคนส่วนใหญ่พัง แพ้เงิน 40%ตอนอายุ 25 คุณยังมีเวลา 40 ปีในการฟื้น 40 ปีของการทบต้น 40 ปีของรายได้ และ 40 ปีของโอกาส แต่แพ้ 40%ตอนอายุ 50 คุณเหลือเวลาทำงานแค่ราว 15 ปี และสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่คำนวณคือ การกลับไปเท่าเดิมหลังขาดทุน 40%ไม่ได้ต้องการกำไร 40%คุณต้องการกำไร 67%แค่เพื่อกลับมาจุดเดิม ขาดทุน 50%ต้องการกำไร 100%เพื่อฟื้นกลับมา นี่ไม่ใช่ความคิดเห็น ไม่ใช่การคาดเดา และไม่ใช่ความมองโลกในแง่ร้าย นี่คือคณิตศาสตร์ล้วนๆ และคณิตศาสตร์ไม่สนใจความรู้สึก เจตนา หรือความหวังดีของคุณ กฎข้อแรกของดอกเบี้ยทบต้นคือ อย่าขัดจังหวะมันโดยไม่จำเป็น คนขัดจังหวะมันตลอดเวลา ขายทิ้งเพราะตื่นตระหนก ไล่ซื้อหุ้นร้อน ใช้เงินไปกับของไม่จำเป็น หรือกู้เงินมาเร่งเกม แล้วโดนล้างพอร์ต ทุกการขัดจังหวะทำให้คุณเสียเวลาเป็นปีหรือเป็น 10 ปี และหลัง 40 คุณไม่มีเวลาเป็น 10 ปีให้เสียอีกแล้ว คนรู้พลังของดอกเบี้ยทบต้น แต่ไม่รู้ว่ามันถูกทำลายได้ง่ายขนาดไหน แค่ปีเดียวที่พลาด หรือการตัดสินใจโง่ๆครั้งเดียว ก็ถอยหลังเป็น 10 ปีได้ เงินก้อนใหญ่ไม่ได้มาจากการซื้อขาย มันมาจากการรอ และคนส่วนใหญ่รอไม่เป็น เครื่องมือทางความคิดที่ทรงพลังที่สุดคือ กลับด้านความคิดหรือ invert แทนที่จะถามว่าจะรวยอย่างไร ถามว่าจะจนแน่ ๆ ได้อย่างไร แทนที่จะถามว่าควรทำอะไร ถามว่าสิ่งไหนห้ามทำเด็ดขาด ความสำเร็จไม่ใช่การทำเรื่องฉลาดฉลาด แต่คือการหลีกเลี่ยงหายนะใหญ่ ๆ คนรวยจริงไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าใคร พวกเขาแค่ทำพลาดน้อยกว่า ผมอยากรู้ว่าผมจะตายที่ไหน เพื่อจะได้ไม่ไปตรงนั้น ฟังดูเหมือนมุกตลก แต่มันคือคำแนะนำการเงินที่จริงที่สุด สูตรล้มละลายหลัง 40 มีส่วนผสมง่ายมาก ข้อ 1 ใช้เงินกู้ไปลงทุน มาจิ้น กู้บ้านมาซื้อหุ้น คนฉลาดล้มละลายเพราะ 3 อย่าง คือเหล้า ผู้หญิง และหนี้ ตัวร้ายจริงคือหนี้ ไม่มีการลงทุนที่ปลอดภัย 100%ตัวเลขดีๆ คูณด้วย0เท่ากับ 0 นี่คือวิธีที่คนฉลาดทำลายตัวเอง หลัง 40 คุณรับหายนะไม่ได้ เพราะไม่มีเวลาฟื้นจากศูนย์ ข้อ 2 ใช้จ่ายมากกว่าที่หาได้ หนี้ผู้บริโภคทบต้นสวนคุณทุกเดือน คนที่ใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ มีชีวิตต่างจากคนที่ใช้เกินรายได้โดยสิ้นเชิง ต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยต่อเดือน 20 ปีผ่านไป คนหนึ่งมีอิสรภาพ อีกคนหนึ่งมีโซ่ตรึง ข้อ 3 เป็นคนไม่น่าเชื่อถือ โอกาสทั้งหมดไหลผ่านความไว้ใจ คนไม่น่าเชื่อถือเผาความสัมพันธ์ทิ้ง ต้องเริ่มใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลัง 40 คุณไม่มีเวลาเริ่มใหม่เรื่อยๆ ข้อ 4 หยุดเรียนรู้ คิดว่าสิ่งที่พาคุณมาถึงตรงนี้จะพาคุณไปปลายทาง โลกเปลี่ยน ทักษะล้าสมัย ความรู้ตอน 30 อาจไร้ค่าตอน 50 คนหนุ่มได้โอกาสแทนคุณ ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่า แต่เพราะเขาไม่เคยหยุดเรียน ข้อ 5 ปล่อยให้อารมณ์ตัดสินใจ ตื่นตระหนกตอนมาตลาดตก โลภตอนตลาดขึ้น IQ สูงแต่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เท่ากับนักลงทุนหายนะ คนฉลาดที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ จะหาวิธีซับซ้อนมาทำลายตัวเอง นี่คือสูตรล้มละลายทางการเงิน หนี้ใช้เกินตัว ไม่น่าเชื่อถือ ไม่เรียนรู้ และใช้อารมณ์ตัดสินใจ กับดักทางจิตวิทยา 3 อย่างทำลายความมั่งคั่งหลัง 40 มากกว่าตลาดพัง กับดักแรกคือ ความสบาย คุณอยากปกป้องสิ่งที่สร้างมา นักจิตวิทยาเรียกว่ากลัวการสูญเสีย ความเจ็บจากการสูญเสียรุนแรงกว่าความสุขจากการกำไรเท่ากัน
การเสียเงิน 100 ดอลลาร์รู้สึกแย่กว่าการได้เงิน 100 ดอลลาร์รู้สึกดี หลังอายุ 40 คุณมีสิ่งที่จะเสียมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าสมองของคุณกำลังกรีดร้องตลอดเวลาให้อย่าเสี่ยง อย่าเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ปกป้องสิ่งที่คุณมีไว้ ปัญหาคือการปกป้องมักหน้าตาเหมือนการหยุดนิ่ง คุณอยู่ในงานที่ไม่มีอนาคต เพราะมันปลอดภัย เก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ที่ไม่งอกเลย เพราะทนความผันผวนไม่ได้ หลีกเลี่ยงโอกาสเพราะมันอาจล้มเหลว ความสบายกลายเป็นกรง และคุณเป็นคนสร้างซี่กรงนั่นเอง กับดักที่สองคือความกลัว ไม่ใช่กลัวเสียเงิน แต่กลัวว่ามันสายเกินไปแล้ว คุณมองสถานการณ์การเงินปัจจุบัน มองจุดที่คุณอยากไปให้ถึง ช่องว่างมันดูใหญ่จนข้ามไม่ไหว แล้วคุณก็หยุดนิ่ง บอกตัวเองว่าเริ่มตอนนี้ไปก็ไร้ประโยชน์ เชื่อว่าโอกาสมันหมดไปแล้ว คุณพลาดช่วงเวลาทองไปแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้คือรักษาสิ่งที่มีอยู่ นี่คือการปฏิเสธความจริงในคราบของความสมเหตุสมผล เมื่อความจริงมันเจ็บปวดเกินไป สมองจะหลอกตัวเองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ความกลัวว่ามันสายเกินไป กลายเป็นคำทำนายที่ทำให้เป็นจริงเอง คุณหยุดพยายามเพราะคิดว่ามัน hopeless และเพราะคุณหยุดพยายาม มันจึง hopeless จริง ๆ กับดักที่ 3 คือความสงสารตัวเอง อันนี้อันตรายที่สุด เพราะมันรู้สึกว่ามีเหตุผลรองรับ คุณเคยเจอเรื่องแย่ๆ โชคร้าย สถานการณ์ไม่ยุติธรรม อาจจะหย่าร้างจนเงินเกลี้ยง ตกงานผิดจังหวะ ป่วยจนเงินหาย หรือตลาดพังตอนใกล้เกษียณ ชีวิตจะมีหมัดหนักๆเสมอ หมัดโหดๆไม่ยุติธรรมทั้งนั้น แต่มันไม่สำคัญ ความสงสารตัวเองเข้าใกล้ความหวาดระแวงมาก และความหวาดระแวงคือหนึ่งในสิ่งที่แก้ยากที่สุด เมื่อคุณเชื่อว่าโลกเล่นงานคุณ ว่าคุณเป็นเหยื่อพิเศษ ว่าสถานการณ์คุณแย่กว่าทุกคน คุณจะหยุดมองหาทางออก หยุดรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และกลายเป็นผู้โดยสารในชีวิตของตัวเอง คุณฝึกเลิกสงสารตัวเองได้ และเมื่อทำได้ คุณจะได้เปรียบคนอื่นมหาศาล เพราะคนส่วนใหญ่หนีมันไม่พ้น ทุกเคราะห์ร้ายในชีวิตคือโอกาสที่จะประพฤติตัวให้ดี ทุกความล้มเหลวคือโอกาสเรียนรู้บางอย่าง หน้าที่ของคุณไม่ใช่จมอยู่กับความสงสารตัวเอง แต่ใช้หมัดหนักนั้นให้เกิดประโยชน์เชิงสร้างสรรค์ นี่ไม่ใช่คำปลุกใจน้ำเน่า นี่คือความจริงเชิงกลยุทธ์ คนที่สร้างความมั่งคั่งหลัง 40 ไม่ใช่คนที่เจออุปสรรคน้อยที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมให้อุปสรรคมากำหนดตัวตนของเขา ต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณอาจไม่อยากได้ยิน คนส่วนใหญ่ที่จนตอนอายุ 40 ไม่ได้โชคร้าย ไม่ได้เป็นเหยื่อของสถานการณ์ และไม่ได้ถูกขวางโดยพลังลึกลับอะไร พวกเขาจนเพราะทำผิดซ้ำเรื่องเดิม ผมเห็นคนรายได้ดีมาก แต่จบด้วยศูนย์ ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะหยุดทำลายความก้าวหน้าของตัวเองไม่ได้ สร้างอะไรขึ้นมาได้ก็พังมันลงเอง เก็บเงินได้ก็เอาไปเผาทิ้งกับของไม่จำเป็น เจอการลงทุนดีๆ ก็ขายทิ้งตอนเวลาที่แย่ที่สุด คุณเรียนรู้ที่จะทำพลาดน้อยกว่าคนอื่นได้ และเรียนรู้ที่จะแก้พลาดให้เร็วขึ้นได้ นี่แหละคือทักษะจริงของการรวยหลัง 40 ไม่ใช่หาโอกาสเก่งขึ้น ไม่ใช่ทำงานหนักขึ้น ไม่ใช่โชคดีขึ้น แค่ทำเรื่องโง่น้อยลง ความจริงสุดประหลาดอย่างหนึ่งคือ ความได้เปรียบระยะยาวมาจากการไม่โง่อย่างสม่ำเสมอ แทนการพยายามฉลาดมากๆ อ่านประโยคนี้ซ้ำ เพราะนี่คือความจริงเรื่องความมั่งคั่งที่สวนทางสัญชาตญาณที่สุด คุณไม่ต้องฉลาด คุณต้องไม่โง่อย่างต่อเนื่อง อย่างไม่หยุด อย่างน่าเบื่อ คนพยายามฉลาดกันตลอด ทั้งที่สิ่งที่ต้องทำคืออย่าเป็นไอ้โง่ ส่วนที่ยากที่สุดของการสร้างความมั่งคั่ง อาจไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด เงินแสนแรกโหดมาก แต่คุณต้องทำให้ได้ ผมไม่สนว่าต้องลำบากแค่ไหน ถ้าต้องเดินทุกที่ กินแต่ของลดราคา หาทางทำให้ได้100,000ดอลลาร์ หลังจากนั้นคุณผ่อนคันเร่งได้บ้าง ดอกเบี้ยทบต้นอธิบายว่าทำไมเงินแสนแรกสำคัญมาก เงินน้อยๆ โต 10%แทบไม่รู้สึก 10,000 โต 10%ได้ 1,000 ดีนะ แต่ไม่เปลี่ยนชีวิต 100,000โต 10%เท่ากับ 10,000 1 ล้านโต 10%เท่ากับ 100,000 เปอร์เซ็นต์เท่ากัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันลิบลับ เงินแสนแรกคือช่วงที่คุณต้องออกแรงหนักที่สุด หลังจากนั้นเงินของคุณจะทำงานแทนคุณมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเริ่มช้าต้องจริงจังกับหมุดหมายแรกยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่เสี่ยงมากขึ้น แต่ประหยัดมากขึ้น ตัดรายจ่ายมากขึ้น เพิ่มรายได้มากขึ้น คุณต้องรวยแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องรวยซ้ำๆ ไม่ต้องโฮมรันทุกปี คุณแค่ต้องไปถึงจุดที่ดอกเบี้ยทบต้นเริ่มทำงาน แล้วปกป้องมันสุดชีวิต คนที่เก็บเงินอย่างบ้าคลั่งเพื่อถึงแสน แล้วลงทุนอย่างมีสติ และไม่ขัดจังหวะดอกเบี้ยทบต้น จะรวยกว่าคนที่ไล่ผลตอบแทนสูง แล้วพังพอร์ตสองครั้ง อะไรคือสิ่งที่แยกคนรวยหลัง 40 ออกจากคนที่ไม่รวย ไม่ใช่ความฉลาด เพราะคนฉลาดจนก็มีเยอะ ไม่ใช่โอกาส เพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่เสมอ มันเหลือแค่ 4 อย่าง การเตรียมพร้อม วินัย ความอดทน และความเด็ดขาด แต่ละอย่างไร้ค่าถ้าไม่มีอีก 3 อย่างประกอบกัน การเตรียมพร้อมคือเรียนรู้ก่อนที่จะต้องใช้ความรู้ อ่านตอนที่ยังไม่จำเป็น ศึกษาอุตสาหกรรมที่อาจลงทุนวันหนึ่ง เข้าใจภาษี วางมรดก โครงสร้างธุรกิจ คนส่วนใหญ่เรียนรู้ตอนโดนบังคับ ซึ่งตอนนั้นมันแพงมาก วินัยคือทำสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าคุณจะอยากทำหรือไม่อยากทำ เก็บเงินตอนที่อยากใช้ เดินหนีดีลแย่ๆ ตอนที่อยากปิดดีล ใจนิ่งตอนคนอื่นตื่นตระหนก ความอดทนคือรอโอกาสที่เหมาะสม รอให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงาน รอเห็นไปตามสัญชาตญาณว่าต้องทำอะไรสักอย่าง มันต้องใช้character สูงมากที่จะนั่งกอดเงินสดแล้วไม่ทำอะไร คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ เพราะรู้สึกว่ากำลังเสียเวลา รู้สึกว่ากำลังตามหลัง รู้สึกว่าต้อง active ถึงจะสำเร็จ เงินก้อนใหญ่ไม่ได้มาจากการซื้อขาย แต่มาจากการรอ ความเด็ดขาดคือการลงมือเมื่อเวลามันใช่ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่หลังหาข้อมูลเพิ่ม ไม่ใช่หลังคุยกับคนอีกสองสามคน คุณต้องอดทนนานมาก แล้วตามด้วยความดุร้ายสุดๆ เมื่อโอกาสปรากฏ
คนส่วนใหญ่รวมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันไม่ได้ เพราะพวกเขาเป็นแบบใดแบบหนึ่งตลอด ไม่เฉยเกินไปก็รุกเกินไป แนวทางที่ถูกต้องดูเหมือนบ้าสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะมันคือช่วงเวลานานของความนิ่งเฉย สลับกับการลงมืออย่างดุดันแบบฉับพลัน มันเหมือนจระเข้ที่ลอยนิ่งอยู่เป็นชั่วโมง แล้วจู่ๆก็พุ่งเข้าใส่เหยื่อด้วยความเร็วสูง มีเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเหมือนขัดแย้ง แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ คนฉลาดมากๆทำเรื่องโง่มากๆได้ บางครั้งยิ่งคนฉลาดเท่าไหร่ ความผิดพลาดยิ่งโง่เท่านั้น คนฉลาดสามารถหาเหตุผลมารองรับอะไรก็ได้ พวกเขาเก่งในการสร้างตรรกะเพื่อสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่แล้ว พวกเขาเก่งในการหลอกตัวเองว่า สถานการณ์ของฉันต่างออกไป กฎพวกนี้ใช้ไม่ได้กับฉัน ฉันเจอมุมลับที่คนอื่นไม่เห็น ความมั่นใจเกินเหตุทำให้คน IQ สูงทำพลาดมากกว่าคนที่ IQ ต่ำกว่า 30 จุด ลองคิดดูดีๆ สติปัญญาล้วนๆอาจกลายเป็นข้อเสียได้จริง ๆ เพราะคน IQ สูงคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าความจริง พวกเขาเสี่ยงในเกมที่เหมาะกับคนที่ฉลาดกว่าที่พวกเขาเป็นจริง พวกเขาเข้าไปในสนามที่ตัวเองไม่มีความสามารถ แล้วคิดว่าคงเดาเอาได้ เพราะที่ผ่านมาเดาถูกว่าตลอด คน IQ ต่ำกว่า รู้ขีดจำกัดของตัวเอง อยู่ในขอบเขตนั้น และทำพลาดร้ายแรงน้อยกว่า การรู้ว่าคุณไม่รู้อะไร มีประโยชน์กว่าการเป็นคนเก่งมากๆ สิ่งนี้พาเราไปสู่แนวคิดที่สำคัญมากของการสร้างความมั่งคั่งหลัง 40 ทุกคนมีวงความสามารถของตัวเอง และการขยายวงนี้ยากกว่าที่คิดมาก ในวงนั้นคือสิ่งที่คุณเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่อ่านมาหรือเคยได้ยินมา แต่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง นอกวงนั้นคือจักรวาลอันกว้างใหญ่ของสิ่งที่คุณไม่รู้จริง ๆ ไม่ว่าคุณจะฉลาดแค่ไหน คุณต้องรู้ให้ได้ว่าคุณถนัดอะไร เล่นเกมที่คนอื่นถนัด แต่คุณไม่ถนัด คุณจะแพ้แน่นอน หลัง 40 คุณมีประสบการณ์พอจะรู้แล้วว่า วงของคุณอยู่ตรงไหน คุณรู้ว่าคุณเก่งอะไร และอะไรที่คุณเคยทำสำเร็จ กับดักคือ คิดว่าวงของคุณใหญ่กว่าความจริง คุณทำงานเก่ง ธุรกิจคุณไปได้ดี แล้วคุณก็เริ่มคิดว่าคุณเข้าใจการลงทุน เข้าใจอสังหา เข้าใจเรื่องที่คุณแค่มองดูห่างๆ การรู้ว่าคุณเก่งตรงไหน และไม่เก่งตรงไหน คือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าอยากเลี่ยงความผิดพลาดโง่ๆ การรู้ขอบเขตของตัวเองยากมาก เพราะสมองมนุษย์ชอบหลอกให้คิดว่าเราฉลาดกว่าความจริง ทางที่ฉลาดคือ หลีกเลี่ยงเกมที่คนอื่นฉลาดแต่คุณโง่ มองหาเกมที่คุณฉลาดแต่คนอื่นโง่ นี่เรียกว่าความถ่อมตัวเชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่ถ่อมตัวเล่นๆ แต่ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าคุณมีความได้เปรียบตรงไหนจริง หลัง 40 วงความสามารถของคุณคือทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุด ยึดมันไว้ให้แน่น ทุกหายนะทางการเงินที่ผมเคยเห็นในชีวิตหลังวัยกลางคน เกิดจากคนที่ก้าวออกนอกวงนี้ แล้วหลอกตัวเองว่ารู้เรื่องดีแล้ว แต่เรื่องของวงความสามารถคือ มันไม่ตายตัว คุณขยายมันได้อย่างช้าๆเป็นระบบ โดยการเรียนรู้ไม่หยุด ในชีวิตผมไม่เคยรู้จักคนฉลาดจริงที่ไม่อ่านหนังสือตลอดเวลา ไม่มีเลยศูนย์คน นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริง แต่มาจากการสังเกตหลายสิบปี คนที่สร้างความมั่งคั่งต่อเนื่อง คนที่ปรับตัวได้ คนที่เห็นโอกาสก่อนคนอื่น คือคนที่อ่านไม่หยุด เรียนไม่หยุด คนประสบความสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุด หรือขยันที่สุด แต่พวกเขาเป็นเครื่องจักรแห่งการเรียนรู้ พวกเขาเข้านอนทุกคืน ฉลาดขึ้นนิดนึงกว่าตอนตื่นเช้า หลัง 40 คุณยังมีทางยาวอีก 20 30 40 ปี พอให้การเรียนรู้ต่อเนื่อง สร้างความได้เปรียบมหาศาล พยายามฉลาดขึ้นวันละนิดทุกวัน และถ้าคุณมีชีวิตยืนพอ สุดท้ายคุณจะได้จากชีวิตเท่าที่คุณสมควรได้ คนที่อ่านวันละ1 ชั่วโมง ศึกษาอุตสาหกรรม เรียนรู้สาขาใกล้เคียง ขยายวงความสามารถ จะได้เปรียบมหาศาลตอนอายุ 60 เทียบกับคนที่หยุดเรียนตอน 40 การแสวงหาปัญญาคือหน้าที่ทางมลธรรม ไม่ใช่แค่ก้าวหน้าในชีวิต มีคนถามว่าอะไรอธิบายความสำเร็จของคุณในคำเดียว คำตอบคือ มีเหตุผล ไม่ใช่ฉลาด ไม่ใช่connection ดี ไม่ใช่โชคดี แต่มีเหตุผล การมีเหตุผลในทางปฏิบัติคืออะไร คือการตัดสินใจจากหลักฐานไม่ใช่อารมณ์ เปลี่ยนความคิดเมื่อข้อเท็จจริงเปลี่ยน ปฏิเสธที่จะเชื่ออะไรบางอย่าง แค่เพราะคุณอยากให้มันจริง คนส่วนใหญ่ไม่ใช่คนมีเหตุผล แต่เป็นคนหาเหตุผลแก้ตัว พวกเขาตัดสินใจก่อน แล้วค่อยสร้างเหตุผลมารองรับ คุณไม่มีสิทธิ์มีความเห็น ถ้าคุณอธิบายเหตุผลฝั่งตรงข้ามได้ดีกว่าคนที่เห็นด้วยกับคุณ นี่เป็นมาตรฐานที่โหดมาก และแทบไม่มีใครตาม คนมีความเห็นทุกเรื่อง การเมือง การลงทุน ธุรกิจ อาชีพ แต่ไม่เคยคิดจริงจังว่า ถ้าฉันผิดล่ะ คนมีเหตุผลถามตัวเองเสมอว่า ถ้าฉันผิดล่ะ ไม่ใช่ลังเลจนไม่กล้าทำ แต่ใช้ความสงสัยเป็นเกราะป้องกันหายนะ อุปนิสัยสำคัญกว่าสมอง คุณต้องมีความอดทน วินัย และรับความสูญเสียได้ โดยไม่คลุ้มคลั่ง IQ สูงแต่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไร้ค่าและอันตราย นี่คือสิ่งที่แทบไม่มีใครทำ แต่ทุกคนควรทำ สร้างบันทึกความโง่ของตัวเอง และทบทวนมันเป็นประจำ การเฉลิมความโง่ฟังดูแปลก แต่ได้ผลมาก คนที่ยอมรับว่าตัวเองเคยเป็นไอ้โง่เต็มขั้นทำผลงานได้ดีกว่า นักลงทุนชั้นดีมีสิ่งที่เรียกว่า วิหารแห่งความอับชัย เป็นบันทึกของทุกการตัดสินใจห่วยๆ ทุกการลงทุนโง่ๆ ทุกครั้งที่ปล่อยให้อารมณ์ชนะเหตุผล และพวกเขาไม่ใช่แค่เก็บมันไว้ แต่ทบทวนมันเสมอเพื่อศึกษารูปแบบความล้มเหลวของตัวเอง
คนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม คือพยายามลืมความผิดพลาดของตัวเองให้เร็วที่สุด หาเหตุผลมาแก้ตัวให้มันดูโอเค แล้วก็โทษปัจจัยภายนอก จากนั้นก็ทำผิดซ้ำเรื่องเดิมอีก การทบทวนความโง่ในอดีตทำให้คุณมีโอกาสทำซ้ำน้อยลง หลังอายุ 40 คุณมีประวัติการตัดสินใจยาวมาก หลายสิบปีของการตัดสินใจ บางอย่างฉลาดมาก ส่วนใหญ่ก็ธรรมดาธรรมดา และมีบางเรื่องพังยับ อะไรคือการตัดสินใจที่พังที่สุดของคุณ เขียนมันลงไปแล้วศึกษาให้ดี รูปแบบอะไรโผล่มา คุณมั่นใจเกินไปไหม ใช้อารมณ์ไหม ออกนอกวงความสามารถของตัวเองไหม หรือโดนความฮึกเหิมของคนอื่นชักนำ ทุกคนมี pattern และ pattern จะวนซ้ำจนกว่าคุณจะเห็นมันชัดๆ ถ้าผมต้องเลือกปัจจัยเดียวที่ครองความผิดพลาดของมนุษย์มากที่สุด ผมจะเลือกคำว่า การปฏิเสธความจริง เมื่อความจริงมันไม่น่าพอใจมากพอ สมองคนจะเล่นกลทำให้คิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง นี่คือกลไกหลักของการทำลายการเงินหลัง 40 คุณรู้ว่างานไม่มั่นคง แต่หลอกตัวเองว่าเดี๋ยวก็โอเค คุณรู้ว่าเก็บเงินไม่พอ แต่หลอกตัวเองว่าปีหน้าค่อยเริ่ม คุณรู้ว่าโมเดลธุรกิจล้าสมัย แต่หลอกตัวเองว่าตลาดจะกลับมา คุณรู้ว่าพอร์ตเสี่ยงเกินวัย แต่หลอกตัวเองว่าคุณรับได้ การปฏิเสธความจริงมันสบาย แต่ความจริงไม่สบาย คนเลือกการปฏิเสธแบบไม่รู้ตัว อัตโนมัติ และเป็นปฏิกิริยาสะท้อน สมองปกป้องตัวเองจากความจริงที่เจ็บปวด ด้วยการไม่ยอมรับรู้มัน คนที่มีเหตุผลต้องสู้กับสิ่งนี้ตลอดเวลา ด้วยการบังคับตัวเองให้เผชิญความจริงที่ไม่สบายใจ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังปฏิเสธอะไรอยู่ และแสวงหาข้อมูลที่ขัดกับความเชื่อของตัวเอง มันอึดอัด และมันควรจะอึดอัด เพราะนั่นแปลว่าคุณทำถูกทางแล้ว ระบบจริง ๆ ของการสร้างความมั่งคั่งหลัง 40 ง่ายกว่าที่คุณคิด และยากกว่าที่คุณจินตนาการ ผมเชื่อในระบบทหาร ความยากลำบากจะมาเยอะ คุณต้องรับมือให้ดีด้วยการกัดฟันเดินต่อ และจะมีโอกาสหายากบางครั้ง คุณต้องรู้จักมองออก แล้วอย่าไปทำตัวจิ๊บจิ๊บจ้อยๆ ตอนโอกาสมา อย่าไปหยิบชิ้นเล็ก ๆ ที่เคาน์เตอร์พาย ทั้งที่โอกาสอยู่ตรงหน้า นี่คือระบบทั้งหมด อดทนผ่านความลำบาก มองเห็นโอกาสหายาก และลงมืออย่างเด็ดขาดเมื่อมันปรากฏ คนส่วนใหญ่พลาดทั้ง 3 อย่าง พังทลายตอนเจอความลำบาก พลาดโอกาสเพราะไม่ทันสังเกต และเมื่อโอกาสมากลับแทะนิด ๆ แทนที่จะทำเต็มที่
การรอคือสิ่งที่ช่วยคุณในฐานะนักลงทุน แต่คนจำนวนมากทนรอไม่ได้ ช่วงเวลายาวๆระหว่างโอกาส ยากที่สุด เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรให้เห็นผล คุณกำลังอ่าน คิด เฝ้าดู เก็บเงิน และรอ มันรู้สึกเหมือนล้มเหลว เหมือนคุณกำลังตามหลัง คนอื่นดูเหมือนกำลังทำอะไรบางอย่าง กำลังขยับ กำลังทำเงิน การลงทุนที่ดีต้องใช้ส่วนผสมแปลกๆ ระหว่างความอดทนกับความดุดัน ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำได้ คุณต้องอดทนรอจริง ไม่ใช่รอปลอมๆ ที่คอยหาจังหวะเล่นตลอด แต่เป็นรอจริงที่ยอมรับว่าส่วนใหญ่แล้ว การไม่ทำอะไรคือการเดินหมากที่ดีที่สุด แล้วคุณต้องดุดัน เมื่อจังหวะมันมา ใส่เงินจริงลงไปตามความเชื่อมั่น ไม่ใช่แค่แทะขอบ ทั้งที่ควรเข้าตำแหน่งเต็มที่ มีเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ จนกระทั่งสายเกินไป อนาคตยังมีโอกาส เสมอมาและจะมีเสมอไป โอกาสใหญ่ครั้งสุดท้ายของโลกยังไม่ผ่านไป จะมีโอกาสในอนาคตแน่นอน อายุ 40 วันนี้อาจเหลืออีก 40-50 ปี นั่นไม่ใช่เวลาสั้นๆ มันเกือบจะเท่าชีวิตผู้ใหญ่อีกหนึ่งรอบ อายุ 50 อาจเหลืออีก 30-40 ปี ยังเป็นหลายสิบปี อายุ 60 อาจเหลืออีก 20-30 ปี และมีคนสร้างความมั่งคั่งได้ในเวลาน้อยกว่านั้นอีก คำถามไม่ใช่ว่า โอกาสจะมาหรือไม่ เพราะมันมาแน่ คำถามคือคุณจะพร้อมไหมเมื่อมันมา ความพร้อมแปลว่ามีเงินทุนพร้อม กำจัดหนี้แล้ว ขยายวงความสามารถแล้ว และสร้างความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล คุณสร้างความพร้อมในช่วงเวลาที่เงียบ เพื่อเมื่อโอกาสมา คุณลงมือได้ทันที นี่คือความจริงที่ยากที่สุด ถ้าคุณลำบากทางการเงินหลัง 40 ปัญหาน่าจะไม่ใช่ภายนอก ไม่ใช่เศรษฐกิจ ไม่ใช่อุตสาหกรรม ไม่ใช่โชคร้าย และไม่ใช่สถานการณ์ มันคือคุณโดยเฉพาะ คือรูปแบบความคิดและพฤติกรรมที่คุณทำซ้ำมานาน จนมองไม่เห็นมันแล้ว คุณอาจประเมินความรู้ตัวเองสูงเกินไป ประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป ตัดสินใจด้วยอารมณ์เสมอ ใช้เงินเกินตัวเสมอ หรือหลีกเลี่ยงความจริงที่ไม่สบายใจเสมอ ไม่ว่าอะไรก็ตามมันสม่ำเสมอ มันคือ pattern และจนกว่าคุณจะเห็นมันชัดๆ คุณก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆ ความสงสารตัวเองเป็นสภาพมาตรฐานของมนุษย์ แต่คุณฝึกออกจากมันได้ และแบบเดียวกันนี้ใช้ได้กับทุก pattern ที่ทำลายตัวเอง เช่น มั่นใจเกินไป ใจร้อน ปฏิเสธความจริง และไวต่ออารมณ์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่นิสัยถาวร แต่มันคือนิสัยที่ฝึก นิสัยเปลี่ยนได้ แต่จะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณเห็นมันก่อน คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น เพราะมัวแต่ปกป้องภาพลักษณ์ตัวเอง ขอทิ้งท้ายด้วยการคำนวณง่ายๆ อายุ 45 ออมเงินเดือนละ 2,000 ดอลลาร์ 20 ปี ผลตอบแทน 7%จะได้มากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ตอน 65 อายุ 50 ออมเท่ากัน 15 ปี ผลตอบแทนเท่ากัน จะได้ราว 630,000 ดอลลาร์ตอน 65 อายุ 55 ออมเท่ากัน 10 ปี จะได้ราว 340,000 ดอลลาร์ตอน 65 เริ่มต้นเร็วดีกว่าแน่นอน แต่ประเด็นที่คนพลาดคือ เริ่มต้นช้าก็ยัง work 600,000ไม่ใช่ 1 ล้าน แต่ 600,000ไม่ใช่ศูนย์340,000ไม่ใช่ศูนย์ และตัวเลขนี้ยังสมมุติว่าไม่เพิ่มยอดออม ไม่มีลาภลอย ไม่มีรายได้เสริม ไม่มีมรดก แค่ออมและลงทุนแบบสม่ำเสมอ น่าเบื่อและต่อเนื่อง คนที่บอกว่าสายแล้วแล้วไม่ทำอะไร จบด้วยไม่มีอะไร คนที่บอกว่าสายแต่เริ่มก็ดีกว่าไม่ทำจบด้วยมีบางอย่าง และบางอย่างนั้นอาจเป็นความต่างระหว่างศักดิ์ศรีกับความสิ้นหวังในทศวรรษสุดท้ายของชีวิต คุณมีทางเลือก คุณจะทำเหมือนเดิม ได้ผลลัพธ์แบบเดิม แล้วไปถึงอายุ 70 หรือ 80 พร้อมกับผลที่ pattern เดิมสร้างไว้ หรือคุณจะเปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยการฉลาดล้ำ ไม่ใช่ด้วยการหาโอกาสลับ ไม่ใช่ด้วยการเสี่ยงหนัก แต่ด้วยการโง่น้อยลง อย่างสม่ำเสมอ ไม่หยุด แบบน่าเบื่อ ด้วยการหลีกหนี้เพื่อการลงทุน ใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ เป็นคนเชื่อถือได้ เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ควบคุมอารมณ์ อยู่ในวงความสามารถ รอคอยอย่างอดทน และลงมืออย่างเด็ดขาดเมื่อถึงเวลา มันไม่ตื่นเต้น ไม่มีสูตรวิเศษ ไม่มีความลับ มีแต่คณิตศาสตร์ วินัย และเวลา คุณมีเวลาน้อยกว่าสมัยก่อน จริง แต่คุณมีเวลามากกว่าที่คุณคิด ก็จริง คำถามคือคุณจะทำอะไรกับมัน เข้านอนคืนนี้ให้ฉลาดกว่าตอนเช้าเล็กน้อย ทำแบบเดียวกันพรุ่งนี้ และมะรืนนี้ และวันต่อๆไป ก้าวทีละก้าว คุณจะนำหน้า ไม่จำเป็นต้องพุ่งเร็วเป็นช่วงๆ คุณสร้างวินัยเพื่อเตรียมตัวเพื่อช่วงที่ต้องพุ่งเร็ว สู้ทีละนิ้ว วันต่อวัน และสุดท้าย ถ้าคุณมีชีวิตยืนพอ คุณจะได้จากชีวิตเท่าที่คุณสมควรได้ นี่แหละความจริงของการสร้างความมั่งคั่งหลัง 40 มันไม่ใช่เรื่องฉลาด มันคือเรื่องไม่โง่ อย่างสม่ำเสมอ อย่างไม่หยุด จนดอกเบี้ยทบทนทำงานของมันต่อไป